SCP โชว์ตูดนะฮะ มันจะถึงทางตันแล้ว เป็นมิตร เราสอนให้นายร้องเพลง สวัสดีฮะ วันนี้นะฮะ เราอยู่ในเกมหมอก Simulator นะฮะ ตอนนี้กลายเป็นหมอกแดง Simulator แล้วฮะ คือวันนี้นะฮะ เราอยู่ในเกม เอาจริงๆแล้ว เราอยู่ในเกม ตัวตลกน่าเกลียด Simulator นะฮะ มันเป็นลิฟต์ง่ายๆ เอาง่ายๆแหละ แต่ก่อนอื่นที่เรา โอ้ ตกใจ ก่อนอื่นที่เราจะไปเราต้องเอาอุปกรณ์เสริมเข้าใจปะ ของที่ขาดไปไม่ได้เลยคือไฟ เราต้องใช้ไฟหนึ่งอันนะฮะ ไป เราไปผจญภัยกันเลย มันแป๊บ เราต้องเข้าปากมันจริงๆเหรอ เพื่อนอย่า เฮ้ย ตอนนี้ผมก็ไฟสีเขียวนะครับ เจอ SCP เหรอ SCP โชว์ตูดนะฮะ มันเกาะผนังแล้วโชว์ตูดให้เราดู น่ากลัวตรงไหนเนี่ย โอ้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  มันวิ่งตามเรา จ้องมัน จ้องมัน ตัวนี้เราต้องจ้องมันใช่ไหม อย่าเพื่อน จ้องมัน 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 อย่า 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน เรา มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เราขอ capture ตูดนายนิดนึงนะเพื่อน อู้ มันอ้า SCP โชว์ตูด โอ้โห มันเล่นผมแล้ว เรากลับมาใหม่นะฮะ พร้อมกับคบไฟโง่ๆอีกอันนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มัน โอ้ กราฟิกโง่ๆ เราติด คือมันทำให้เหมือนเราเป็นดวงดาวนะ แต่จริงๆเนี่ย มันเป็นแค่วอลเปเปอร์โง่ๆ ทำเพื่ออะไรอะ แล้วมันก็มีรูให้ลงไปด้วย ข้างหน้า โอ้ เพื่อนเต็มเลย เราคงไม่ต้องกลัวละ นั่น ตัวอะไรกระโดดเหย่งๆเนี่ย อิด มันไฟดับ มันไฟดับ อย่า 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 no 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 please no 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 มีเพื่อนตาย เพื่อนตาย อ่ะ อิด อิดมันโผล่มา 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 อิด อย่า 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 อิด อิด อย่า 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 ขอร้อง โอ้ มันไปหาคนอื่น ไม่ ไม่ อิด โอเค มันไปหาคนอื่นอีกแล้ว จำไว้นะฮะ อย่าลืมไปดูหนัง อย่าลืมไปดูหนังเรื่อง อิด มันโผล่มาจากนรก อิดมันมาอีกแล้ว สวัสดีอิด สวัสดีอิด ตอนนี้อิดกำลังกระโดดไฟดิสโก้อยู่นะฮะ เราเปิดไฟแล้วนะ ทำไมมันยังมืดอีก ฮัลโหล อย่า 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 no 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 oh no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 เพื่อน no อิด no no อิด พี่ขอโทษ ตรงนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นรอยอิฐเก่าๆนะฮะ อิฐอีกแล้ว อิฐอีกแล้ว ทั้งเรื่องนี่มีแต่อิฐเลย อิฐอีกแล้ว ตอนแรกก็ฆาตกรอิฐ อู้ อิฐหน้ายิ้ม โอ้ มีเพื่อนตาย แค่เดินเข้าไปใกล้ๆก็ตายเหรอ โอ้เอ้ย
It is a it
มัน พอเราออกมาไกลๆมันตาสีแดง อ้าว ไม่ใช่ตาสีแดง มันแดงทั้งจอเลย มันแดงทั้งจอเลย หนีแล้วเพื่อน อย่า อิดหน้าอิดมันมาแล้ว อิดหน้าอิดมันมาแล้ว มันเข้าลิฟต์ อย่าเข้าลิฟต์ อย่าเข้าลิฟต์ อย่าเข้าลิฟต์ปิด
ต้องไปซ่อนพี่ต้องไปซ่อนแถวลิฟต์
เออ
พี่บอกแล้วพี่ต้องไปซ่อนแถว
ผมไม่เข้าใจผมเลย ทำไมผมต้องเอาพิซซ่ามาด้วยเนี่ย เราต้องกินพิซซ่าเพื่อเพิ่มกำลังใจอยู่เหรอ เอาพิซซ่า เอาพิซซ่าหายไปเลย เรายังไม่ได้กินเลยนะ
โยนพิซซ่าดิ
ผมไม่อยากเสียค่าพิซซ่าฟรีๆนะ ฮัลโหล แต่ไม่เป็นไรเรามีคบเพลิงสีเหลือง อันนี้คืออะไรเนี่ย มันดูเหมือนขี้ เราอยู่ในท่อระบายน้ำ ท่ออีกแล้วเหรอ มันจะมีอิฐอีกคนโผล่มาอีกแล้วเหรอ มันนานแล้วนะเนี่ย คงไม่มีอะไรออกมา อ้าย มาเลย อย่าเพิ่งมาสิเจ้าเอลฟ์ แล้วมันเป็นเอลฟ์ 2D ด้วยนะ เอลฟ์ 2D เราควรออกไปข้างนอกแล้ว ไม่ เอฟ เอฟ ไม่ เอฟ เอฟ อย่า มันจะถึงทางตันแล้ว ไม่ เอฟ เราต้องจู้ <coughs> เจ็บคอ <coughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในด่านใหม่นะฮะ ด่านหุ่นยนต์อะไรสักอย่างนี่แหละ หุ่นยนต์ตัวนี้มันดูผอมก็ลองอย่างนี้มันคงฆ่าเราไม่ได้หรอกมั้ง
เหยียบหัวมันเลย
เหยียบหัวมันเจ้าหุ่นยนต์ต่อยไหมล่ะ
ดีนะถือว่าดี ดีกว่าทุกคนไอเอฟนะ
แป๊บ มันตาแดง มันมีเสียงเตือน เราขอโทษเพื่อน เราไม่ควรไปเหยียบหัวนายใช่ไหม เราขอโทษเพื่อน อย่าเพิ่งออกค้าไอ้ มันชูมือ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปบ้า
อย่างกับครูเรียกเลยนะ
เออ ไม่เพื่อน ไม่เพื่อน ใจเย็น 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 เราเป็นมิตรเพื่อน เราเป็นมิตร เราสอนให้นายร้องเพลง เราสอนให้นายร้องเพลงเพื่อน ไอหุ่นยนต์บ้าไร้สติขี้กางแมน อันนี้ที่ไหนอีก ม
เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็น
ันมองหน้าเราแบบ โอ้ มันมองหน้าเรา มัน
SCP 9096
มองหน้าเรา อ้าว มันหายไม่ได้ มันมาอยู่ข้างๆได้ยังไงเนี่ย มันเล็บยาวมากเลยนะฮะ มันคงฟ้อนเล็บเก่งมั้ง อย่านางฟ้อนเล็บ นางฟ้อนเล็บ อย่าเพื่อน อย่า อ๋อไปฟอร์เล็บอยู่นะฮะเขาขี้ก้างจริงๆนะเนี่ย คือทำไมพวกฆาตกรต้องขี้ก้างด้วยอะ ไม่มีฆาตกรอ้วนๆบ้างเลยเหรอ
นี่ไงพวกฮา
เฮ้ย อันนี้มันเหมือนเกมอะไรสักอย่างใน Roblox ที่เราต้องลงไปใต้พื้นดินแล้วก็ไปยิงไอ้พวก Slender Man กับไอ้พวกฆาตกรนะ คือเกมนั้นนะฆาตกรเหมือนโดนยิงแล้วตายแต่เกมนี้คงไม่ใช่เราไม่มีปืน มันเฮ้ยให้เราออกไปหน่อย
เขา teleport ปืนให้
ใช่เหรอมันคงไม่มีป่ะ มันเกิดระเบิด ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยอยู่ดีๆมันก็ฆ่าตอนที่ผมไม่รู้ตัว อู้ อันนี้นะฮะมันเหมือนเป็นเทเลทับบี้เหรอ อันนี้ต้องเป็นเทเลทับบี้แน่ๆเลยมีหลายสีเนี่ย
ไม่มีหน้ากาก impostor
สีดำ มันต้องเป็นเทเลทับบี้แน่ๆดูสิเหมือนเทเลทับบี้ที่มีกล้าม
เทเลทบี้มีกล้าม
เรา อู้
เห็นไหมบอกแล้วว่าคือ
ย
impostor
งั้นเราปิดคลิปกลาง impostor เลยฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงจะต้องปิดคลิปเลยนะฮะ เอ้ยใจเย็น คลิปนี้ก็จะจบภายใน3คลิปนี้นะฮะก็จะจบภายใน3 2 1แล้วผมก็ยังรอดอยู่นะ impostor พูดปุ๊บมาปั๊บเลย